สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนชาว YouTube ผม อยู่ผมจ๊อดมักจก Channel ครับ ขอมาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่น้องป้องปายสุขุมสุขคนครับ อยู่กับเจ้า KOMATSU PC 200-8ขุดสระหมอดินครับ โอ้ ต้องเป๊ะ ดินคุ้มพร้อมตัวนี้ ฮะ โอ้ ปีกสโลปแต่งสวยครับพี่น้อง สุดงามอยู่ปลาเนี่ยดูนะ เป๊ะเป๊ะ200-8ครับ KOMATSU ตัวนี้ M0 หรือเปล่าก็มาร่วมกันครับ โอ้โหแข็งปีกพี่น้อง มาดูกันครับผม โอ้ฝนตกพี่น้องเตรียมเกือบไปแล้ว แสดงว่าบ่อนี้ของบ่อ เฮ็ดยากครับคุณดินแก่นครับมิตรหิน โอ้เกือบไปไหม ตัวนี้ M0 หรือว่าแปดธรรมดาครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ การทำงานครับผมมาสุ เสียงกระหึ่มเป็นเอกลักษณ์ของเขาครับ พี่น้อง เดี๋ยวมาครับตู้แข็งนี้ครับผมมาสูงเนี่ย แล้วเกิดไป ไปมาก เตรียมเกลือไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ เนียนครับเนียน คนขับคนนี้งามครับ จัดเลยครับเฮ็ดยากครับดินแข็งมีปีกสโลปครับ มาแล้วครับมื้อนี้สั้น ดินแข็งไรครับมา ดูการเข้ามุมครับ พี่น้องโอ้หินก้อนเนี่ย นี่แหละครับหินก้อนครับสู้เรียนมาเดียวก็มาแล้วครับเนี่ย ตามมันใกล้ๆครับโอ้หินท่วมกันแล้วพี่น้อง นี่ย้อนแสงนะครับผมเนี่ย แต่ว่ามันก็ย้อนแสงครับ นะครับ โอ้ซับข่อยกล้องถึงน้ำครับ ฝนตกครับ ฝนตกครับเฮ็ดงานครับผม ฮะ ซองโยนหัวไปแล้ว ฮะ อายยังเฮ็ดงามปะเนี่ย เฮ็ดงามปะเนี่ยอายว่าอายแล้ว แล้วว่ามาเนี่ยนะ
จังว่าเหรอครับ
<laughs>
แข็งไปเรื่อยๆแล้วทั้งก้อนหินปาดก็ได้
โอ้
ร้อยคนมาแล้วมาแล้วครับก็สร้างหรอวะ
<laughs>
ขี่มาถึงยอมรถก็แห้งกว่านี้